คุณอดิศรเพียงเกษพูดไว้เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 จารึกไว้บนประวัติของความหายนะและทำให้พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์ ถ้าไม่เคารพเสียงที่ปราศัยไว้ จะเป็นนักการเมืองทำไม ท่านเชื่อ หรือท่านรู้สึกไหมว่า พี่น้องประชาชนคนไทย มีความ ชื่นชม มีความยินดี และมีความศรัทธา กับวิธีการ ของการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ในปัจจุบันนี้ ท่านเชื่อไหมครับว่า พรรคเพื่อไทยกำลังได้ความชื่นชมจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ท่านเชื่อไหมครับว่าขณะนี้มีเสียงสรรเสริญ มีกำลังใจ มีความศรัทธา ต่อการกระทำของพรรคเพื่อไทย จากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ท่านทั้งหลายเชื่อไหมครับ ท่านเห็นการแสดงความศรัทธา ท่านเห็นการแสดงความเชื่อมั่น จากพี่น้องประชาชนคนธรรมดาไหม เดินไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชน บริเวณรอบบ้านท่าน ไปตลาด ได้รับความชื่นชม มีเสียงชื่นชม หรือมีเสียงสาปแช่ง เสียงนั้นคือเสียงที่กำหนดอนาคต อนาคตของรัฐบาลครับ ถ้ามีเสียงชื่นชมศรัทธา รัฐบาลก็เบาตัวนะ ก็สามารถจะประคับประคองถูลู่ถูกัง หรือแม้กระทั่งใช้คำว่าดันทุลัง บริหารประเทศไปได้ แต่ถ้าเริ่มต้นด้วยความไม่เชื่อมั่นเริ่มต้นจากความเสื่อมศรัทธาและเต็มไปด้วย ถ้อยคำสาปแช่ง ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ท่านคิดว่ารัฐบาลมันจะไปไหวไหม คนที่เขาสาปแช่งเนี่ย เขาสาปแช่งเพราะ คนที่มายืน ประกาศต่อหน้าเขานั้นเนี่ยไม่รักษาคำพูด เป็นคนตบัดสัตว์ เป็นคนกระร่อนปิ้นป้อนตลบตะแลงตอแหล นี่คือการเสื่อมครับ เสื่อมอย่างชนิดที่ขนาดยังไม่มีรัฐบาล ยังไม่มีนายกรัฐมนตรี มีเพียงแต่ว่าไปเจรจาตกลงกันแค่นั้นก็มีเสียงสาปแช่ง ไปเผาพริกเผาเกลือ ไปเผาเสื้อพรรคไปเผาเสื้อสัญลักษณ์ของพรรค ประนามหยามเหยียด แล้วจะเดินไปยังไงครับ ตั้งแต่ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี2 คน พูดย้ำแล้วย้ำอีกทั้งบนเวทีทั้งการให้สัมภาษณ์ ขนาดคุณอุ๊งอิ๊งยังบอกว่าให้ดูหน้าคุณอุ๊งอิ๊งไว้ หน้าอย่างนี้จะไม่มีวันร่วมมือกับคนที่มารัฐประหาร ไม่ร่วมจัดตั้งกับคนที่ทำรัฐประหารยึดอำนาจไปจากประชาชน ดูหน้าคุณอุ๊งอิ๊งไว้ อุ๊งอิ๊งชินวัตร เป็นยังไงครับเศรษฐาทวีสินคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ 18 เนี่ย ประกาศชัดว่าไม่มีวันจับมือไม่มีวันทรยศ ต่อเสียงที่พี่น้องประชาชนมอบให้ก็คือไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติ ไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐโอ้โหนี่พูดมาอย่างชัดเจนนี่สองคนนะครับ แต่มันมีสองคนสำคัญ ที่ผมจะต้องมาย้ำและก็อธิบายกับพี่น้องทั้งหลาย ว่าเขาได้พูดไว้ และวันนี้เขาทั้งสองคนได้หายไป ตอนนี้อุ๊งอิ๊งชินวัตรก็มาเล่นบท ไปตามที่ผู้กำกับ กลุ่มนักรบห้องแอร์ชั้น 8 กำหนดนะไปเขาพาไป เดินจากตึกพรรคเพื่อไทยไปตึกไทยสมิตที่ทำการพรรคก้าวไกลก็ไป <laughs> ไปหมดทำตามเขา วันๆก็ ทำตัวน่ารักสารแหน ดื่มเครื่องดื่มบ้างดื่มเครื่องดื่มประจำพรรคบ้าง วันนี้คนที่หายไปเลยคนหนึ่ง ก็คือคุณณัฐวุฒิใสเกื้ออันนี้หายไปเลยนะ อยากฟังความคิดเห็นของท่านเหมือนกันว่าท่านจะเอาอย่างไร แต่ผมก็เชื่อนะครับ ว่าคุณณัฐวุฒิใสเกื้อเขามีจิตวิญญาณ ของความเป็นประชาธิปไตยเขาคงแสดงความรับผิดชอบอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นหมายถึงว่าในวันที่มีการ ตั้งคณะรัฐมนตรีและแน่ชัดว่ามีพรรคใดร่วมรัฐบาล แต่ผมอยากจะพูดถึงคุณอดิศรเพียงเกษก่อน คุณอดิศรเพียงเกษในฐานะตัวตึงคนหนึ่ง และเป็นตัวที่ จี๊ดนะ คือทำตามคำสั่ง นายใหญ่ทุกเรื่อง คุณอดิศรเพียงเกษพูดไว้เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ผมจะอ่านให้ท่านทั้งหลายฟัง เป็นคำพูดของคุณอดิศรเพียงเกษซึ่ง เป็นคำพูดที่จะถูกจารึก ไว้ในประวัติของความล่มสลาย ของพรรคเพื่อไทย จารึกไว้บนประวัติของความหายนะและทำให้พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์ เป็นอมตะวาจาจากอดิศรเพียงเกษสสในระบบบัญชีรายชื่อ ท่านพูดไว้อย่างนี้ครับ ผมมีปัญหาอย่างยิ่ง ถ้าจะไปร่วมพลังประชารัฐ กับรวมไทยสร้างชาติ ตอนนี้ รับไม้ต่อจากก้าวไกล แค่มาคุยกันทั้งสสและสว ยังไม่ได้ร่วมรัฐบาล ถ้าไม่เคารพเสียงที่ปราศัยไว้ จะเป็นนักการเมืองทำไม 17 ปีที่รอมา ถ้ามาทำความชั่ว มากกว่าเดิม ผมว่ามันไม่ควรอยู่ในพรรคการเมืองพรรคไหน เพราะ เราได้ต่อสู้กันแล้ว แยกน้ำกับน้ำมันแล้ว ผมเชิญชวนให้พรรคลุงมาโหวตให้พวกผมนะ แต่ ไม่ให้ร่วม เพราะ เอามาร่วมเหมือนกับเป็นทฤษฎีการทรยศประชาชน ชนะอยู่ที่พวกสะดวกอยู่ที่เงิน เจริญอยู่ที่นาย ชิบหายอยู่ที่ปาก นี่คือคำพูดที่สะท้อนและจะเป็นประวัติศาสตร์ ในการล่มสลาย ของพรรคเพื่อไทยเรียกกันว่าถูกพี่น้องประชาชน กวาด ออกไปจากกระดานทางการเมืองแบบถาวรปิดฉากตระกูลชินวัตร ปิดฉาก เพื่อไทยอย่างถาวร